สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบิน เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แบบว่าเป็นแบบฉบับของตัวผมเองนะครับ ก็คือหลังจากที่ไม่ได้บินมานานนะครับ วันนี้ผมก็จะวาดลีลาลวดลายในสไตล์ของผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน เช้านี้ก็ลมแรงด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ก็ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมลีลาการบินของผมเอกสายหมุนเลยนะครับ บินแบบ สาม ดี นะครับ กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้นะครับ ลำนี้ผมก็เปลี่ยนเบสมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นเบส สามหกศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสี จะเป็นสีขาวดำจริงๆแล้วเบสตัวนี้จะใช้กับไซส์ สี่หกห้า นะครับ แต่ว่าขนาดเบสของของมันเนี่ยจะเท่ากับตัว สามหกศูนย์ เป๊ะๆเลย ก็คือเป็นไซส์เดียวกันเลยนะครับสำหรับมือใหม่หรือใครกำลังฝึกอยู่นะครับ ก็อย่าท้อนะฮะ ตามๆกันมาเลยนะครับ กับการบินแบบ สาม ดี ถ้าใครที่มาทางนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดนะฮะ อย่าล้มความฝันของตัวเองนะครับ คนอื่นเขาบินได้เราก็ต้องบินได้นะครับ จัดไปนะฮะ ไฟนี้ ตามสไตล์ ลมแรงด้วยนะฮะ แต่ละครั้งที่เราบินน่ะ บางทีมันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการหรอกนะฮะ จะให้มันเป๊ะๆตามที่เรานึกคิดเลยเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ อ่ะ ไม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ก็เอาเลยดีกว่านะฮะท่านี้ก็จะเป็นท่าหงายท้องเดินทางหางนำนะครับ แต่ว่าลมมันแรงก็ยังมีกระตุกกระตักบ้างนะครับ ลมมันแรง Funnel กันบ้างนะ funnel funnel ผสมเฮอริเคนนะครับ ไม่เป็นท่าเหมือนกันนะฮะไม่ได้บินนาน มันมีลมมากวนด้วยนะครับ อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้บินนานๆก็มันมือเหมือนกันนะครับ เหมือนได้ปลดปล่อย เหมือนได้แบบว่าระบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เกี่ยวกับ ในชีวิตของตัวเองแล้วอัดอั้นตันใจอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็บินแล้วก็สบายใจขึ้น ไม่รู้นะสำหรับผมผมรู้สึกแบบนี้นะครับ คนอื่นรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็บินเสร็จกันไป แล้วนะครับสำหรับบินแบบ สาม ดี แบบสไตล์ของผมเองนะครับ ลมแรงมากจนหัวยุ่งไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ลมมันแรง เวลาที่แบบเราบินแบบแล้วลมแรงอ่ะมันทำให้แบบการคุมฮอมัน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 ไม่เป๊ะนะครับ ตามที่เราต้องการ เพราะว่าบางทีเราจะเข้าท่านู่นนี่นั่นเนี่ย ลมมันมาตีฮอไปอีกท่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะยากขึ้นนิดนึง วันนี้ผมก็ตื่นเต้นนะ ไม่ได้บินมานานหลายวันวันนี้ก็เลยต้องมาบินบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อจะได้เอามาแคะแกะเกากันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งทวนนานไปเลยเนี่ย ก็คือมันจะ มันอาจจะทำให้นิ้วเรามันกับประสาทมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบินไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุด อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งนะครับ ต้องบินบ้าง ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึก สาม ดี อยู่ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้บินได้นะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ อย่ายอมแพ้เด็ดขาดสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ